สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์อีกแล้วได้กลับบ้านอีกแล้ว <laughs> ยายมานั่งกินมื้อเช้าละ วันนี้ตื่นเองค่ะ แต่ก็เก้าโมงกว่าแล้วค่ะ ต้องโชว์หน่อยว่าเก็บที่นอนเสร็จแล้วค่ะ วันนี้วันวุ่นวายอีกแล้วค่ะ เตรียมมุมแปรงฟัน เสื้อคลุมอาบน้ำของป้าที่วุ่นวายคือจับยายสระผมวันนี้สระผมแต่งผมวันนี้ค่ะ มุมเช็ดตัว มุมแต่งตัว เรียบร้อย ไปดูยายต่อค่ะ Someone want to see you smile. Yeah, very nice. Thank you. Okay, go ahead. Finish your cereal. Where's your mama? ยายไปไหน You didn't open the door for her. She want to go out pee pee. <laughs> Okay, go. I'm gonna go out with Mega. อาบน้ำตัดผมสวยแล้ว ขอออกมาเดินหลังบ้านมั่งโอ้ยบ้านนี้ฝรั่งก็มี มีทุกยอดนะคะ ฝรั่งบ้านยาย แล้วก็เดินมาตรงนี้มีต้นไทรค่ะ ต้นไทรสูง สูงใหญ่ ตัดทุกปีนะคะ จะตัดยอดออก เพราะว่าเขาจะสูงใหญ่มากเลย แล้วก็มีบ้านนก พามาดูน่ารักค่ะ บ้านนกตอนแรกป้าคิดว่าเป็นศาลพระภูมินะไม่ใช่ มีอยู่อันหนึ่งที่เป็นเหมือนศาลพระภูมิอยู่อีกด้านหนึ่งค่ะ เดินออกมาตรงนี้ พาเดินดูสวนหลังบ้านยายค่ะ ร่มรื่นค่ะ แต่หน้าร้อนก็สู้ไม่ไหวนะ จะเดินไปถ่ายไปเดี๋ยวก็จะปวดหัวกันเนาะ เอาอย่างเงี้ยค่ะ อยู่มุมนึงแล้วก็หยุดถ่ายทีนึง ต้นนี้ต้นมะเฟืองค่ะ ปีนี้ไม่มีลูกเลย ผ่านต้นมะเฟืองมา ก็มีต้นนี้ เดี๋ยวป้าจะให้ดู นี่ต้นอะไรเอ่ย มีใครรู้บ้าง ต้นอะไร อันนี้ต้นน้อยโหน่งนะคะ ต้นน้อยโหน่ง ต้นใหญ่มากเลย ตัดเหลือแต่ตอเสร็จแล้วเขาขึ้นมาอีก ป้าก็หวังว่าเขาจะมีลูกให้นะ พยายามเลี้ยงให้เขาโตค่ะ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นกอไผ่ กอไผ่นี่ก็มีหน่อไม้กินบ้างนะคะ ตามฤดูของเขาค่ะ กอใหญ่ค่ะ ถัดจากกอไผ่มา ซอกแซกหน้าบ้านยาย <laughs> เดินเข้าไปนู่นเลยค่ะ ยายเขาก็เก่งเรื่องจัดสวนนะคะ พยายามจะจัดสวนให้มันเหมือนกับป่าให้ดูร่มรื่นค่ะ พาไปดูมุมผักป้าดีกว่าดูไม่ได้ละ เนี่ยค่ะ มุมผักของป้าแอนว่าจะทำจะทำแต่ก็ไม่ได้เลิกสักทีนะ รกไปหมดเลย เดินต่อไปค่ะ มีต้นส้มนะคะ ต้นส้มหกต้น ส้มเลือดค่ะ เวลาถึงฤดูแล้วเยอะมาก กินกันไม่ไหว ป้าก็จะให้ดูรอบๆไปเนาะ ถ้าอากาศดีๆป้าก็ออกมาอยู่ข้างนอกมาทำสวนทำต้นไม้ค่ะ แต่ตอนนี้มันร้อนป้าก็เลยไม่อยากออกมา เดี๋ยวเราเป็นลมไปไม่มีใครเห็นนะอยู่กันแค่สองคนกับยาย เดินตรงมานี่ก็เจอมะม่วง อันนี้มะม่วงเม็กซิกันนะคะ ลูกเขาจะโตแล้วก็หวานมากด้วยค่ะ แล้วก็มีต้นต้นมะละกอ นี่ตั้งแต่ป้ามานะ ปีเก้าสอง ก็ยังอยู่แบบนี้เลย เนี่ยที่ป้าบอกว่าศาลพระภูมิเนี่ยค่ะ อันนี้ที่ซื้อมาจากเมืองไทย แต่ว่าไม่มีอะไรนะคะ ดูไปเรื่อยๆเนาะ อ่ามาตรงนี้แก้วมังกร ถามว่ามีลูกไหมเคยกินตั้งแต่มาอยู่นี่สามปีเพิ่งกินได้สองลูกแล้วก็ไม่มีอีกเลยค่ะ ต้นส้มลูกเล็กๆเขาเรียกคอมควอตต้นมะนาว ต้นมะม่วง แล้วก็มะม่วงอีกต้นหนึ่งต้นนี้มีลูกค่ะ แล้วก็มีต้นทับทิม ส่วนต้นใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรป้าจำชื่อไม่ได้เนาะ สูงใหญ่มากเลยดอกเขาคล้ายๆกับดอกบัวค่ะ มาตรงนี้เจ้าเมกาเขาขอนอนอาบแดดก่อนนะ <laughs> ร้อนนะแต่ก็ยังนอนอาบแดดอยู่อย่างนั้นเออ ต้นนี้ป้าไม่รู้ว่าต้นอะไรนะพยายามกินกินไม่เป็นเลยเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยเขาจะมีลูกนะ มีลูกแต่ว่ากินไม่เป็นค่ะ อืม ดู เอา เอา เอาคันหลังแล้วไง <laughs> เป็นไรไหมกะ สบายใช่ไหม <laughs> สกปรกเลยเธอ แล้วก็อยากโชว์มากที่สุดก็คือต้นนี้ ต้นผลมะเดื่อค่ะ เดินไปดูกันเลย ต้องเจาะขึ้นไปทุกมุมเลย เห็นไหมคะ ติด ติดทั่วไปเลยค่ะ ดกมากๆ ต้นมะเดื่อต้นนี้ดกมากๆเลย นะ ดูสิก็ออกให้อ่ะ ทุกทุก จะบอกไงอ่ะ ทุกใบเลย ต้องบอกว่าทุกข้อของใบเลยเขาออกให้อ่ะ บางข้อออกสองลูกแบบอันเนี้ย เห็นไหมออกสองลูก ทุกกิ่งเลยนะคะเขาจะออกทุกกิ่ง ไม่มีเว้นว่าง อุ้ยชักจะร้อนแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน ร้อนนะเนี่ยร้อนร้อน ไปไปไปเข้าบ้านได้ ยายเขาก็รอจะเปิดประตูให้หมาเนาะ แล้วก็หันมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ต้นอินทผลัมสูงใหญ่เขาตัดรัฐบาลมาตัดค่ะอันนี้เราไม่ได้ตัดนะรัฐบาลเขามาตัดแล้วเขาก็เก็บเงินตัดออกหมดเลยอันที่เป็นดอกไปแล้วเพราะว่าดอกมันจะร่วงเยอะมากเลย ป้าเข้าใจว่าไอ้พันธุ์เนี่ยนะเขาสำหรับ ไว้สำหรับความสวยงามมั้งเนาะแต่ว่าลูกมันก็กินได้นะหมากินนะป้าก็แย่งหมากินไม่หวานค่ะ ดูสิยายยืนรอป้าเห็นไหม อืมยายก็เข้าที่ได้ โอเคค่ะคลิปนี้จบสมบูรณ์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย